นี่ทำสวนมาเลยก็
ฮัลโหล
ที่เราเดินทุกวันนี่คือแบบนี้
ต่อ
อ๋อนี่ปูนี่อยู่
นี่แผ่นนี้มันจะวางข้างล่างแล้วก็มันจะมีแผ่นกระเบื้องปิดอยู่เมื่อวานยกแผ่นกระเบื้องออกหมดเลย พยายามปิดด้านนอกแล้วก็จะมีถุง
มีเหล็กนี้ทั้งนั้นเลยป่ะหรือมีแค่ตรงนี้
ฮะ
เหล็กค้ำเนี่ยมีทั้งนั้นเลย
มีตลอดเลย มียันนู่น700 เมตรเนาะ ตั้งแต่หน้าวัดไปหลังวัดเก็บ
กำแพงเมืองจีน
ใช่
แล้วลากไปไกลกันแล้วเนี่ย
ลากไปไกลอย่างนั้นแหละเพราะว่า
อะไร
หลายคนไง
ไอ้
ทางโค้งไปทางโค้งอ่ะ ไปยังไม่ได้ง่าย
ไม่แล้วไอ้เนี่ยมันพวกมันหายไปไหน
อันนี้ของ
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นอย่างไรบ้างครับ และแนวทางในการป้องกันวัดเรามีแนวทางอย่างไรครับ
ก็สำหรับที่วัดพนัญเชิง อีกประมาณ 30 เซนก็จะพ้นเขื่อนเดิมก็ตอนนี้ทางวัดได้ทำการยกแผงเหล็ก กั้นที่ทางราชการได้มาทำไว้ ซึ่งสามารถ กั้นได้สูงขึ้นอีก 2 เมตรเศษ ความยาวหน้าเขื่อนริมแม่น้ำประมาณ 700 เมตร
แล้วตรงนี้เรามีความกังวลมากน้อยเพียงใดครับกับระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างนี้ครับผม
ช่วงสถานการณ์ช่วงนี้น้ำขึ้นเร็ววันเร็วมากวันละ กว่า 30 เซนเพราะนั้นก็ ทางวัดก็ต้องเร่งทำการกั้นให้เพื่อรองรับน้ำที่จะเพิ่มขึ้น ก็โดยได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากหน่วยงานราชการหลายหน่วยที่ส่งกำลังเจ้าหน้าที่มาช่วย ในการ ดำเนินการกั้น ยกแผงเหล็กขึ้นเพื่อกั้นน้ำต่อไป